ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลนะครับในช่วง ดึกๆเนาะวันนี้ลุงตั่นมีมีเวลาทำให้ทำคลิปให้กับ พี่น้องได้ชมกัน ช่วงดึกๆนะครับก็ วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวัน วันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ซึ่งงวด วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาอยู่มาหนึ่งคู่เนาะมาหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับก็คือมาล่างนอยพิเศษนะครับก็คือศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ กลุ่มตัวเลขนะครับ ที่มีในตารางนะครับแต่ลุง ไม่ดึงมาวางเนาะก็ก็ยังมา อยู่หนึ่งคู่นะก็คือมา บนมาล่างนะครับนอย ปกตินะครับก็คือหนึ่งเก้านะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยที่ลุงให้ไปเนี่ยก็ มาหนึ่งตัวนะครับก็คือมาเก้า มาเก้าที่นอย พิเศษนะครับ ทันที จับจุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะ โชคดีกันไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับส่วน งวดประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกเจ็ด เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์ มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะช่องที่หนึ่งก็คือ อ่าได้สองเนาะอ่าช่องที่ สองนี้ได้สาม อ่าช่องที่สาม ได้สามเช่นกันเนาะแล้วก็ ช่องที่สี่นะครับได้เจ็ด อ่า จากนั้นก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะ สอง สองแล้วก็สามนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหนึ่ง เนาะ แถวที่สองเนาะสามแล้วก็สี่ ฝั่งนี้เป็นสองเนาะ แถวที่สามก็เหมือนกันเนาะเหมือนกันกับแถวที่สองนะครับได้สี่ อ่าได้สอง นะครับ แล้วก็แถวที่สี่เจ็ดอ่าเจ็ดแล้วก็แปด นะครับฝั่งนี้เป็น เป็นหกเนาะอ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา อ่าเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง อ่าเลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะ พิจารณาจากตัวเลขในตาราง ที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่สิบสามกรกฎาคม หกเจ็ดเนาะลุงตันให้เด่น เด่นสามเนาะอ่าเด่นสามรองสอง เนาะอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบสามรูดสามชอบสองรูดสองนะครับ อ่าทีนี้มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตันก็จะจับคู่ อ่าผลลัพธ์ในตารางเนาะวางเป็น อ่าชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับอ่าเริ่มต้นที่ อ่าคู่นี้เลยนะครับก็คืออ่า หนึ่งสาม อ่าสองสอง สองสาม สองเจ็ด สามสาม อ่าแถวต่อมาก็คือ สามสี่ สี่สอง สี่หก เจ็ดสาม อ่าแล้วก็ แปดสามเนาะอ่าก็ได้มาครบเนาะทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่ อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดอ่าเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะ เน้นให้ อ่าหรือว่าวงให้ ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตันมองไปที่แถวที่ หนึ่งที่สองเนาะเป็นคู่ อ่า ซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้เนาะก็คือ คู่นี้เนาะอ่าต่อมาก็เป็นแถวที่ อ่า สองที่สามนะครับอ่าเป็นคู่ซ้าย เนาะอ่าลักษณะนี้นะครับ อ่าต่อมาก็ เป็นแถวที่ อืม แถวที่สองที่สามเหมือนกันเนาะเป็นคู่ซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับอ่าลักษณะนี้เนาะก็คือ สองสาม อ่าต่อมาก็ เป็นแถวที่หนึ่งที่สองนะครับแถวที่หนึ่งที่สองในคู่ ตรงกลางเยื้องไปขวาเนาะ อ่าลักษณะนี้เนาะก็คือสามสาม อ่าแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็น แถวที่สามที่สี่เนาะเป็นคู่ตรงกลางนะครับ อ่าก็คือคู่นี้เนาะอ่าเจ็ดสามนะครับอ่าก็ได้มาครบทั้ง อ่าห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับอ่าตัวที่อ่าลุงตั่นเน้นให้ หรือว่าวงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับอ่า ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะอ่า สำหรับท่านที่ อ่าลุ้นสามตัวเนาะก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับอ่ากรณีที่ชอบอ่าชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ เช่นงวดที่ผ่านมาเนี่ย หลักร้อยที่ลุงวางไว้ให้เนาะก็เก้า นะครับเก้ามาหลักร้อยหน่อยพิเศษนะครับงวดนี้ก็เช่นกันเนาะลุงก็จะให้ สองตัวเนาะก็จะให้อยู่ที่ สอง สองกับหกนะครับเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ที่ได้ใน รอบนี้นะครับก็จะมีตัวเลขที่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ ตัวเลขที่ไล่เลี่ยกันนะครับก็คือแถวที่ หนึ่งที่สองที่สามเนาะ ซึ่งกรณีแบบนี้ก็มีช่องทางเนาะในการ วางเป็นเลขเบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเทียบ สถิติออกมาเนาะหลังจากมีการเทียบ สถิสถิติแล้วเนี่ยนะครับ ลุงตันก็วางเบิ้ลไว้ให้ อยู่สองคู่นะครับ ซึ่งก็กรณีที่ผลลัพธ์ มาในลักษณะนี้เนาะก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตันก็ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตันฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ